ก็มาดิว่าไอโก้ ตายซะมึง
กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้กูเห็นมึงอีก ไอ้กัปตัน
มึงก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้ไฮ เข้ามาเลยดีกว่าวะอย่าพูดมากให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เลยเว้ย
ได้ งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลยละกัน
เฮ้ยหนีเร็ว วิ่งเร็วเพื่อน
เฮ้ย พวกมึงไหวกันปะวะ รีบหนีจากที่นี่ก่อนเร็ว
หมดทางให้มึงหนีแล้วไอ้กัปตัน เฮ้ย
เฮ้ย กูว่าปืนมันยิงได้แค่ลูกเดียวว่ะ
กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เฮ้ย ชิบหายละ
ไอ้เบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ยหนีก่อนเว้ย วิ่งเร็ว
แย่แล้ววะเพื่อน จังหวะตอนนี้ไม่พร้อมสุดๆเลยวะ หนีกันก่อนดีกว่าเว้ย
ไปเร็ว วิ่งเลย มึงจะไปไหนวะ เฮ้ยไม่ต้องตามมันหรอกเสียเวลา ยังไงก็ได้เจอพวกมันอีกอยู่แล้ว ไว้รอบหน้าละกัน